โบราณท่านโหรรัตนโกสินทร์ไขข้อข้องใจกับลูกศิษย์ที่สงสัยในเรื่องนี้ว่า จึงว่าหากขึ้นต้นคาถาหรือบทสวดมนต์ใดๆด้วยการตั้ง นะโมสามจบคาถานั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก สวดมนต์ไหว้พระหากต้องการสวดมนต์หลายบทในเวลานั้นสงสัยว่า ต้องตั้งนะโมสามจบกี่ครั้งหมายถึงก่อนสวดบทต่อกันต้องตั้งนะโมทุกครั้งก่อนสวดแต่ละบท หรือตั้งนะโมสามจบครั้งแรกครั้งเดียว แม้ต้องการสวดมนต์หลายบทให้ตั้งนะโมสามจบก่อนสวดครั้งแรกครั้งเดียว นะโมสามจบหมายความว่าอะไร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสามครั้ง หมายความว่าข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มี พระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ที่มาของการตั้ง นะโมสามจบนำหน้าบทสวดมนต์ หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมต้องกล่าวบทคำบูชาพระพุทธเจ้านี้ก่อนว่าคาถาโบราณเรียกตั้งนะโมสามจบ หรือนำหน้าบทสวดมนต์ต่างๆตลอดด้วยที่มาของคำบูชา พระบรมศาสดานี้ มีเรื่องเล่าว่าณแดนหิมวันประเทศมีเทือกเขาชื่อว่าสาตาคิรีเป็นที่ ร่มรื่นรมณียสถานเป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ที่เป็น ภูมิเทพยดาอันมีนามตามที่อยู่ว่าสาตาคิรียักษ์มีหน้าที่เฝ้าทางเข้าหิมวัน ทางทิศเหนือเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ สาตาคิรียักษ์ได้มีโอกาสสดับพระสัทธรรมจากพระบรมศาสดาจนมีจิตเลื่อมใสศรัทธาเปล่งคำยกย่องบูชาด้วยคำว่านะโมหมายถึงพระผู้มีพระภาคทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์เทพยดาพรามารยักษ์และสัตว์ทั้งปวง กล่าวฝ่ายอสุรินทราหูเมื่อได้สดับพระเกียรติศัพท์ของพระบรมศาสดาก็มีจิตปรารถนาที่จะได้ฟังธรรม ของพระบรมศาสดาบ้างแต่ด้วยกายของตนใหญ่โตเท่ากับโลก จึงคิดดูแคลนพระบรมศาสดาว่า มีพระวรกายเล็กดั่งมด จึงอดใจรั้งรออยู่พอนานวันเข้าพระเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยิ่งขจรขจายไปทั้งสามโลกจนทำให้ อสุรินทราหูอดรนทนอยู่มิได้ จึงเหาะมาในอากาศตั้งใจว่าจะไล่เวทย่อกายเพื่อเข้าไปเฝ้าพระผู้มี พระภาคเจ้าขอฟังธรรมแต่พอมาถึงที่ประทับ อสุรินทราหูกลับต้องแหงนหน้าคอตั้งบ่า เพื่อจะได้ทัศนาพระพักตร์พระบรมศาสดาพระผู้มีพระภาค จึงทรงแสดงพระสัทธรรม ชำระจิตอันหยาบกระด้างของอสุรินทราหู ให้มีความเลื่อมใสศรัทธาแสดงตนเป็นอุบาสกผู้ถือ พระรัตนตรัยตลอดชีวิตแล้วกล่าว สรรเสริญ พระบรมศาสดาว่าตัสสะแปลว่าขอบูชาขอนอบน้อมขอนมัสการ เมื่อครั้งที่ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ผู้ดูแลปกครองสวรรค์ชั้นแรกมีชื่อเรียกว่า ชั้นกามาวจรมีหน้าที่ปกครองดูแลประตูสวรรค์ทั้งสี่ทิศพร้อมบริวารได้พากันเข้ามาเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วทูลถามปัญหาพระบรมศาสดาทรง แสดงธรรมตอบปัญหาแก่มหาราชทั้งสี่พร้อมบริวารจนยังให้เกิดธรรมจักษุแก่มหาราชทั้งสี่ และบริวารท่านทั้งสี่นั้น จึงเปล่งคำบูชาสาธุขึ้นว่าภควโตแปลว่าพระผู้มีพระภาคทรง เป็นผู้จำแนกธรรมอันยิ่งอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า อรหะโตเป็นคำกล่าว สรรเสริญของ ท้าวสักกเทวราชเจ้าสวรรค์ทั้งหกชั้นท่านสถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกเทวราชได้ทูลถามปัญหาแด่พระผู้มี พระภาคพระพุทธองค์ทรง ตรัสปริยายธรรมและทรงตอบปัญหาจนทำให้ ท้าวสักกเทวราชได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุ เป็นพระโสดาปัตติผล จึงเปล่งอุทานคำบูชาขึ้นว่าอรหะโตแปลเป็นใจความว่า อรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสจากเครื่องข้องทั้งปวง สัมมาสัมพุทธัสสะเป็นคำกล่าวยกย่องสรรเสริญของท้าวมหาพรหมหลังจากได้ฟังธรรมจนบังเกิด ธรรมจักษุจึงเปล่งคำสาธุการ สัมมาสัมพุทธัสสะหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยพระองค์เองทรงรู้ดีรู้จริงรู้ยิ่งกว่าผู้รู้อื่นใดรวมเป็นบทเดียวว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แปลโดยรวมว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเหตุนี้โบราณท่าน จึงว่าหากขึ้นต้นคาถาหรือบทสวดมนต์ใดๆด้วยการตั้ง นะโมสามจบคาถานั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักด้วย เพราะเป็นคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าที่มีเทพพรหมชั้นหัวหน้าได้กล่าวไว้แรงครู หรือแรงแห่งเทพพรหม และแรงพระรัตนตรัย ท่านจึงประสิทธิ์ให้สมประสงค์ พระคาถาหรือคาถาเป็นวิชาอาคมที่ใช้ให้มีความศักดิ์สิทธิ์ โดยมีคาถาเป็นองค์ภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิตแพร่หลายเป็นอย่างมากเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ก่อนที่จะเกิดการสังคายนาพระพุทธศาสนาครั้งที่สาม ตติยสังคายนา และต่อมาศาสนาพุทธกับพราหมณ์ ในอินเดียได้ผสมผสานกันมาจนเกิดมีลัทธิ พุทธตันตระ ลัทธิพุทธศาสนาอันเกี่ยวกับการใช้คาถา อาคมพระคาถาเกิดขึ้นอีกลัทธิหนึ่ง ศาสนาพราหมณ์ในขณะนั้นมีความมั่นคงเลื่อมใสในลัทธิไสยศาสตร์มากมีการใช้เวทมนต์คาถาเป่าพ่นปลุกเสก และลงเลขยันต์ประกอบอาถรรพ์ต่างๆแม้ในทางพระพุทธศาสนาก็ใช่ว่าจะปฏิเสธเสียทีเดียว เพราะพระพุทธศาสนาเองก็ยังมีคุณอัศจรรย์ที่จัดเป็นปาฏิหาริย์ไว้สองอย่าง 1. อนุสาสนีปาฏิหาริย์คำสอนที่เป็นอัศจรรย์ 2. อิทธิปาฏิหาริย์ ที่เป็นอัศจรรย์ การใช้เวทมนต์คาถานั้นผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ดวงจิตสำรวมเป็นสมาธิ และสมาธินี้ท่านจัดบนฐานแห่งวิปัสสนาญาณถึงแม้หากว่าปุถุชนเราจะบรรลุได้อย่างสูงไม่เกินฌานสมาบัติก็ตามกระนั้น ก็สามารถที่จะแสดงอิทธิภูมิของตนเช่นพระเทวทัตหนแรกที่เธอ ได้รูปฌานเธอก็ยังสามารถบิดเบือนแปลงกายกระทำอวดให้อชาตศัตรูกุมารหลงไหลเลื่อมใสได้ เพื่อผลในทาง อิทธิปาฏิหาริย์ที่ตนมุ่งหวังปรารถนาพระคาถา และการทำสมาธิแบบนี้ได้แพร่หลายมากขึ้นได้เกิดมีคณาจารย์มุ่ง สั่งสอนเวทมนต์กัน และได้ดัดแปลงแก้ไขวิธีการทางไสยศาสตร์ของพราหมณ์มาใช้ โดยคัดตัดตอนเอาเนื้อมนต์ของพราหมณ์นั้นออกเสียบรรจุพระพุทธมนต์แทรกเข้าไปแทน เพราะมาคิดเห็นกันว่ามนต์ พราหมณ์ ยังเรืองอานุภาพถึงอย่างนี้ถ้าหากว่าเป็นพุทธมนต์คงจะยิ่งกว่าเป็นแน่ ฉะนั้นในการใช้เวทมนต์ คาถาที่พวกเราพุทธศาสนิกชนปฏิบัติกันทุกวันนี้ จึงล้วนแล้วแต่เป็นพระพุทธมนต์ที่ท่าน โบราณอาจารย์ดัดแปลงแก้ไขเลียนแบบอย่างวิธีทางลัทธิไสยศาสตร์เดิมมาเท่านั้นหาใช่เป็นลัทธิไสยศาสตร์ของพราหมณ์ ดังที่บางท่านเข้าใจกันไม่ ความหมายของคำว่าคาถาพระคาถาและวิชาอาคมในความหมายของคนปัจจุบัน คือการใช้คาถาให้มีความศักดิ์สิทธิ์โดยการภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิตบทคาถาต่างๆคาถาบูชา ซึ่งคาถาต่างๆเป็นคาถาที่สืบทอดกันมา แต่โบราณสมัยก่อนคนจะใช้คาถาต่างๆได้สำฤทธิผลกันมาก เนื่องจากมีความเชื่อความศรัทธาและสัจจะเป็นสำคัญ ส่วนการท่องหรือตัวอักษรอักขระการออกเสียงต่างๆ อาจจะมีแตกต่างกันไปบ้าง ส่วนสำคัญอยู่ที่ความมั่นใจและตั้งมั่นมากกว่ายกตัวอย่างง่ายๆ แค่บทสวดมนต์ต่างๆ การออกเสียงในส่วนของภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ และภาคอีสานก็ต่างกันแล้ว แต่ทำไมถึงมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันล่ะก็เพราะความตั้งมั่นไม่สงสัยในครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนมานั่นเอง เวทมนต์คาถาใดๆก็ตามถ้าหากว่า เราจะต้องท่องให้จำได้ก็จะต้องทำใจให้บริสุทธิ์อาบน้ำชำระล้างสิ่งโสโครกให้สะอาดเสียก่อนแล้ว ก็นำดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระแล้ว ก็ระลึกเป็นการขอพรบารมีให้ท่องได้ง่ายจำได้แม่นแล้วก็กราบตำรานั้น3 ครั้งต่อจากนั้น ก็เปิดขึ้นมาท่องจำหนังสือนั้นอย่าเหยียบอย่าข้ามอย่านั่งทับ หรือนอนทับขณะท่องอย่านอนหลับให้หนังสือทับคาอกจะทำให้ปัญญาเสื่อม เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆทุกๆพระคาถาจะต้องตั้งนะโม3จบก่อน เมื่อเข้าใจว่าการใช้คาถาเป็นองค์ภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิตในตนสร้างความเชื่อมั่นและโน้มน้าวจิตตามวัตถุประสงค์แล้วก็ตั้งจิตให้มั่นภาวนาขาได้ตามต้องการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะหวังพึ่งคาถาอย่างเดียวคงไม่ได้หากใจเราต้องบริสุทธิ์คิดดีทำดีละเว้นความชั่วไม่เบียดเบียนพูนผู้อื่น ก็จะยิ่งส่งผลให้พระคาถาที่ท่องบำเพ็ญภาวนาสำเร็จไปได้ด้วยดี ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ